สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาถล่มเปิดกาชาเกียร์ ตู้เพิ่มโอกาสได้รับดาบคิคุจูมอนจินะครับผมใน ID ทางบ้านนะครับ ซึ่ง ID นี้นะครับก็ผมเคยเปิดมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็น ID ที่จัดหนักจัดเต็มกับการเปิดกาชาจริงๆนะครับผม เพราะว่ารูบี้เนี่ยมีไม่ขาดสายเลยนะครับ คือดูดิ คือดูณปัจจุบันเนี่ยครับ คือรูบี้อ่ะ 9,999 รูบี้นะครับ แล้วก็ตัว collabo เนี่ยคือครบเซตทั้ง 2 ทีมเลยนะครับผม อย่างที่ขึ้นโชว์ในนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจัดจริงๆนะครับผมก็ เป็น ID ของ ช่องคุณ styleapple นะครับผมก็เป็นช่องที่ ผมเคยเอา ID มาสุ่มกาชาแล้วนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะไปดูนะครับผมการสุ่มกาชาก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง styleapple ได้นะครับ หรือว่าเป็นการไลฟ์สดพูดคุยเกี่ยวกับเกม LINE Rangers หรือว่ารีวิวของเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับผมก็จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับผมคนคนนี้นะครับโอเคเนาะ มาครับก็ เจ้าของ ID บอกว่างบ 5,000 รูบี้ครับ ซึ่งเท่ากับว่าผมจะสุ่มไปทั้งหมด 5,000 รูบี้ใช่ไหมก็จะได้ประมาณ 25 รอบครับ25 รอบในที่นี้ ผมก็จะสุ่มให้มันได้ดาบคิคุจูมอนจิให้ได้มากที่สุดนะครับผมก็ทางบ้านเนี่ยได้มาแล้วนะ2ชิ้นนะครับผมนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูได้มาแล้ว2ชิ้นนะครับผมก็จะพยายามเปิดให้ได้อีกหลายชิ้นละกันนะครับผมด้วยงบ 5,000 รูบี้ 25 รอบนะครับ ก็จะพยายามอย่างให้ถึงที่สุดเลยละกันนะครับผม <laughs> โอ้โห เอาไปเอามามันก็น่ากลัวนะคือแบบการเปิดรูบี้เยอะขนาดนี้นะครับเป็นเรื่องที่ตกใจสำหรับผมแล้วนะครับ เพราะว่าใน ID ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เปิดได้ขนาดไม่ค่อยได้เปิดรูบี้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ โอเค มาครับรอบแรก คือผมเนี่ยไม่ได้เปิด คือผมไม่ได้เปิดในนี้นะคุณผู้ชม ผมไม่ได้เปิดตอนที่มันมาใหม่ๆนะครับ ผมเปิดหลังมันมาประมาณ1วันแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ แต่จะพยายามเปิดให้มันได้นะครับ แต่ว่ารอบแรกก็คงจะเกลือนะครับผมว่าแล้ว <laughs> โอ้โห รอบแรกเกลือนะครับ โอเค1รอบแล้วนะครับ ผมขอเขียนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมลืมนะครับ <laughs> โอเค โอ้โห เกลือจัดเลยอ่ะ รอบนี้นะครับผม ต่อมาเลยฮะ มา let's go ครับผมอ่ะข้ามมาเลยปึ๊บแหวนสายฟ้ากางเกงยำค่ำโอ้โห เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว200 รูบี้มาเลยเหรอ เดี๋ยว เอ้ยทำไมมันตรงนี้ขนาดนี้เนี่ย อะไรครับเนี่ย อยู่เฉยๆก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what the คุณผู้ชม เอา อย่าบอกนะว่าผมเนี่ยมักจะดวงดีกับ ID ทางบ้าน แต่ว่าไม่ดวงดีกับ ID ตัวเองเลยครับ คือถ้าเกิดว่าผมเอา ID 5ผมสุ่มเนี่ย ผมว่าผมเกลือว่ะ คือเมื่อกี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็น ID ผมเนี่ย ผมจะสุ่มได้แบบนี้ไหมวะ แต่ผมคิดไปคิดมาเนี่ย น่าจะไม่ได้นะครับผมโอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ1ชิ้นนะครับในรอบที่2นะ เอาว่ะคุณผู้ชม ได้มา1ชิ้นเฉยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้จะเป็นการเปิดแบบยาวๆเลยนะ ก็ ดูเพลินๆไปครับคุณผู้ชม บางเขาก็มีข้ามบางเขาก็ไม่ข้ามนะหน้ากากหุ่นยนต์นะครับถุงมือฟีนิกซ์หมวกแม่มดโอ้โห7ดาวล้วนนะครับผมโอเค รอบที่3ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไปเลยฮะ3 4 5 6 7 ครั้งปฏิหารของวิกรสุดนะครับผมแล้วก็กดรัวๆไปกดรัวๆไปนะครับเผื่อมันได้นะปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ออกเลยอ่ะ ไม่ออกเลยนะโอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้เริ่มเล่นหรือเปล่าเนี่ย คือ 5,000 รูบี้เนี่ยผมคิดไว้ว่า อย่างน้อยๆขอแค่4ชิ้นขอ4ชิ้นอะนะครับมันถึงจะเท่าทุนหรือเปล่าเนาะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็เกลืออีกแล้วอ่ะโอ้โห5รอบเลยเนี่ยเดี๋ยวขอรีดวงก่อนนะครับ อย่าบอกนะว่าเปิดรอบนั้นได้แล้วก็ไม่ได้เลยอ่ะขอร้อง GM ขอร้อง <laughs> ขอร้องนะครับผมขอร้อง มาฮะ ไปรอบนี้ข้ามแส้สายฟ้าคอนแห่งความมืดโอ้โห5ดาวโอ้โหรองเท้าเตียวหุยค่าทองด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เกียร์7ดาวนะครับผมก็ สำหรับ ID นี้ก็คงจะเอาไปย่อยทิ้งนะครับผมมา รอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ รอบนี้ขอไม่กดข้ามแล้วกันเนาะเพราะว่า ลองดู <laughs> เผื่อมันแบบอยากจะได้เกียร์7ดาวให้เจ้าของ ID เยอะๆเนาะ โอ้โห7ดาวไม่ออกเลยเหรอโอ้โห ตกใจหมดเมื่อกี้นะครับ รอบที่6นะครับรอบนี้เอ้ยรอบที่7แล้วดิรอบที่7แล้วนะครับผมลืมนับรอบเมื่อกี้นะครับจำได้เลยนะครับผม รอบที่7แล้วนะ รอบนี้รอบที่8ใช่ไหมป้าบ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 โอ้โห เรียบร้อยฮะรอบที่8ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม เอ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิ ลองกดข้ามรัวๆดิปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โห5ดาวล้วนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห5ดาวล้วนคุณผู้ชมดูดิ5ดาวล้วนแม่เจ้า โอ้โหอันนี้รอบที่10แล้วนะเอ้ยมาแล้ว1ชิ้นโอเคมาแล้วนะครับผมเป็น2ชิ้นแล้วนะครับ รอบที่10ออกนะ นะครับได้มาแล้วรวมทั้งหมด2ชิ้นนะครับ โอเคฮะผมเพิ่งเปิด10รอบใช่ไหมเหลืออีก15รอบป้าบป้าบป้าบไปเลยไปเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหรอบนี้เกลืออีกแล้ว รอบนี้เกลืออีกแล้วนะครับผม11รอบแล้วนะครับผมขออนุญาตนับแบบนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าผมกลัวผมจะใช้รูบี้เกินนะครับผมอย่างนี้แหละ โอ้โห5ดาวล้วนโอ้โห12รอบแล้วนะครับเดี๋ยว ขอไปพักก่อนขอไปพักก่อนนะครับ ดวงของโคจิจะหมดหรือเปล่าเนี่ย โอเค คลิปนี้เป็นการสุ่มแบบสุ่มทั้งคลิปอะคุณผู้ชมก็ดูเพลินๆไปครับ12รอบแล้วนะ ก็น่าจะครึ่งทางแล้วนะครับโอ้โหเราเห็นความสับสนโอ้โหหน้ากากโอ้โห เรียบร้อยฮะรอบนี้ก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ5ดาวล้วนเลย โอ้โหถ้าเกิดว่าไม่ได้4ชิ้นนี่ผมว่ามันน่าจะเกลือนะ13รอบแล้วนะครับรอบนี้จะเป็นรอบที่14นะครับ โอ้โหไม่ออกเลยว่ะ ไม่ออกเลยว่ะคุณผู้ชม ไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> ไม่ออกเลยแต่มันออกอยู่หรอก2ชิ้นนะครับโอเค รอบนี้รอบ15ใช่ไหม ป้าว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 โอ้โห5ดาวล้วน เฮ้ยดวงโคจิทำด้วยอะไรนะครับดวงโคจิทำด้วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวลองไม่กดข้ามดูดินะครับผม โอเค รอบที่16แล้วนะครับรอบนี้ <laughs> มาฮะรอบนี้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับโอ้โหเหรียญแห่งความกล้าเนาะ หมวกกะโหลกไฟ5ดาวล้วนหรือเปล่าเนี่ยหมวกปีกเมฆขวานลมในตำนานเสื้อโค้ทเรียบร้อยครับรอบนี้โอ้โห เดี๋ยวสูตร7ครั้งปฏิหารของพี่ก่อนสุดต่อดิ3รอบ4 5 6แล้วก็เก็บกดที่7นะครับครั้งที่7มา ป้าบป้าบป้าบโอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตายแล้วโอเค อ่ะ อันนี้คือรอบที่18แล้วนะครับคุณผู้ชมได้มาแค่2ชิ้นเองอ่ะโอ้โหป้าบป้าบโอ้โหโอ้โห อะไรจะเกลือขนาดนี้วะเนี่ย เปิดไป18รอบนะครับได้มาแค่2ชิ้นนะเดี๋ยว ขอแบบ อันนี้น้ำใจก่อนขอแบบขอรีดวงครับรีดวงนะครับผม มา ผมคำนวณผิดหรือเปล่าเนี่ยผมเปิดไปกี่รอบแล้ววะผมรู้สึกว่าเปิดไป18รอบรอบนี้ก็เป็นรอบที่19แล้วใช่ไหม19รอบแล้วนะครับสร้อยปีกนางฟ้าเข็มขัดฮีโร่โอ้โห7ดาวอยู่ไหน7ดาวไม่มีเลยนะครับ มันก็เพิ่มโอกาสจริงๆแหละแต่ว่ามันก็ออกยากเกินนะเนี่ย โอ้โหผมเปิดอันนี้คือรอบที่20แล้วผมเปิดไปรอบ20รอบมันจะออกมันออก7ดาว2ชิ้นอะชิ้นที่มันเพิ่มโอกาสอะ โอ้โห5ดาวล้วน จิตใจคุณทำด้วยอะไรครับ GM ทางเกม จิตใจคุณทำด้วยอะไร โอ้โห โอ้โห5ดาวล้วนจัดๆเลยนะเนี่ยเรียบร้อยฮะโอ้โหอันนี้รอบที่21แล้ว อีก4รอบสุดท้ายคุณผู้ชม เดี๋ยวลองสูตร สูตรแบบไม่มีสูตรแล้วกัน <laughs> สูตรแบบไม่มีสูตรอะไรวะ <laughs> โอเค ป้าบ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 โอ้โห5ดาวล้วนหมดเลยนะครับอ่ะอีก3รอบนะครับผม อีก3รอบนะครับ โอเคผมจะลองเปิด แบบไม่ข้ามดูนะครับ เฮ้ย 5,000 รูบี้ได้ไหมแค่2ชิ้นเหรอ มันเกินไปเปล่า3ชิ้นก็ได้นะ GM 3ชิ้นโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยฮะ อีก2รอบนะครับมา อีก2รอบอ่ะ มาฮะ คุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะว่าดวงโคจิเป็นยังไงกับการสุ่มเกียร์นะครับมันน่าจะฟลุกได้แหละ400 รูบี้โอ้โหครีมอัจฉริยะมาตกใจหมดเลยนะว่าเป็นดาบ คิคุจูมอนจินะครับผมเดี๋ยวนะผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ อ่ะโอ้โหได้มานะคัมภีร์อัจฉริยะนะครับ1ชิ้นดาบคิคุจูมอนจิโอเคถูกต้องแล้วนะครับผม มา รอบสุดท้ายครับรอบนี้นะคือทางบ้านเขาเปิดกล่องการันตีไปแล้วนะครับผมก็เลยเปิดเป็นแบบนี้เลยแบบว่าไม่ได้เปิดกล่องการันตีโอ้โหกางเกงชั้นเยี่ยมเร็วหนา7ดาว โอ้โหมาผมได้เกียร์7ดาว5ชิ้นจริงๆว่ะคุณผู้ชม ผมได้มา5ชิ้นจริงๆนะเกียร์7ดาวนะครับ <laughs> ผมได้มา5ชิ้นว่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันดีกว่านะครับว่า เกียร์7ดาวผมได้กี่ชิ้นนะอ่ะนี่ครับอันนี้1ชิ้นนะคัมภีร์อัจฉริยะเลียวนาดนะครับแล้วก็ดาบคิคุจูมอนจิอีก2ชิ้นนะครับผม แล้วก็เป็น กางเกงตัวนี้นะครับกางเกงชั้นเยี่ยมเลียวนาดเอ้าได้มา4ชิ้นนะครับขออภัยด้วยได้มา4ชิ้นนะสำหรับ 5,000 รูบี้นะครับขออภัยที่คำนวณผิดนะครับผม รู้สึกว่าทางบ้านเขาจะได้ง้าวด้วยใช่ไหมโอ้โห ง้าว3ชิ้นเลยเหรอสุดจัดเลยคุณผู้ชมดูสิขนาดเปิดไป 5,000 รูบี้ยังเหลืออยู่ 9,999 นะคุณผู้ชมคิดเอานะ ไอดีนี้คือสุดจริงครับสุดจริงๆเลยนะครับ <laughs> คือคลิปเนี้ยทั้งคลิปอ่ะมีแต่เปิดกาชาครับขอบอกตรงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวละครแล้วกันนะครับว่าสุดแค่ไหนนะครับผม แบบคร่าวๆแบบเลื่อนเร็วๆไปเลยนะครับแสงมืดตัวแม็กนี่มีเยอะนะ สร้างมาน่าจะไม่นานนะน่าจะเป็นสายเปเกมนี้เลยแหละครับอินุยาชะนะโอ้โห น่าจะเพิ่งสุ่มได้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปดูแสงมืดเลยแล้วกันนะครับเอ็ดเวิร์ดมูลหมอดูมูลผีมูลยุทธชุดยัลลี่นะครับผมซัลลี่หิมะอาริเตกิบาวนักมายากลแสงโคนี่อามาแสงโคนี่สล็อตมืดเจมืดนะครับ ที่เป็นร่าง Hyper Max หมดเลยนะที่ผมกล่าวมาข้างต้น ส่วนมูลเบสบอลก็บวก6นะครับ อ่ะตามนี้เลยนะครับโอ้โห สุดจัดอะบอกเลยว่าสุดจัดนะครับสำหรับ ID นี้ โอ้โหเป็นสายเทพทูอะอย่างกับคิริโตะหลุดมาจากในอนิเมะนะครับ <laughs> โอ้โหสุดจริงนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเปิดกาชาเกียร์ตู้เพิ่มโอกาสได้รับ ดาบคิคุจูมอนจินะครับผมของโคโลโบยาชาฮิเมะเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ 5,000 รูบี้สรุปแล้วนะครับได้ดาบคิคุจูมอนจิ2ชิ้นนะครับแล้วก็เกียร์เลโอนาร์ด7ดาวอีก2ชิ้นนะครับก็คือคัมภีร์อัจฉริยะกับกางเกงชั้นเยี่ยมนะครับผมไม่ใช่คัมภีร์อัจฉริยะดิเป็นครีมนะครับเป็นครีมอัจฉริยะเลโอนาร์ดกับกางเกงชั้นเยี่ยมเลโอนาร์ดนะครับ ก็รวมเป็น4ชิ้นนะครับผม โอเคขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็ขอบคุณเจ้าของ ID อีกรอบนะครับผมที่ให้ผมมาเปิด กาชาแบบนี้เนาะขอบคุณมากๆจริงๆครับโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตะเนมินนาบ๊ายบายครับผม